ผมขออนุญาตเชื่อมในสิ่งที่ท่านรัฐมนตรี ได้ ได้ใช้คำว่า TRUST หรือความไว้วางใจเนี่ย ในการขับเคลื่อนงานคุณภาพการศึกษา ท่านมีประเด็น ที่อยากจะสื่อสารว่าท่านเองมีความไว้วางใจและมีความเชื่อมั่น ว่าบุคลากรในกระทรวงศึกษาธิการทุกตำแหน่งทุกท่าน เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์ในการจัดการศึกษาเป็นอย่างดีอยู่แล้ว ท่านจึงมีความไว้วางใจและมีความเชื่อมั่น ว่าทุกอย่างพวกเรานั้นจะสามารถขับเคลื่อนและทำงานให้สำเร็จได้ แต่การที่ท่านนำ TRUST เข้ามาและก็มีนโยบายมากำกับ ท่านต้องการให้งานบางอย่างที่เราทำอยู่ในปัจจุบันในส่วนใดที่จะ เร่งรัดต่อยอดเติมเต็มให้งานที่มันแก้ปัญหาที่เป็นอยู่ในปัจจุบันให้ปัญหานั้นลดน้อยลงและงานที่เรายังพัฒนายังไม่เท่าทันหรือเทียบกับประเทศอื่นก็จะนำการพัฒนาให้มันมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ก็ได้ก็ได้กำหนดนโยบายในการที่จะขับเคลื่อนตรงนี้ ถ้าหากเชื่อมนโยบายคำว่า TRUST กับ ของสพฐที่ผมได้กำหนดเอาไว้ก็คือ วิถีใหม่วิถีคุณภาพและก็พื้นที่เป็นฐานนวัตกรรมขับเคลื่อนเนี่ยก็มีความสอดคล้องและตรงกันก็คือว่าความไว้วางใจ ถ้ามอบให้เกิดการขับเคลื่อนอย่างแท้จริงกับหน่วยปฏิบัติโดยเฉพาะเขตพื้นที่และโรงเรียนเราได้ไปคิดค้น นะครับในการหาวิธีการในการที่จะแก้ปัญหาและพัฒนาในนโยบายในแต่ละเรื่องที่ท่านรัฐมนตรีกำหนดเนี่ย เราก็จะเห็นการพัฒนาที่คู่กันไป นะครับโดยความไว้วางใจให้กับโรงเรียนและเขตพื้นที่ให้ความไว้วางใจกับผู้บริหารสถานศึกษาความไว้วางใจกับผู้อำนวยการสำนักเขตและไว้วางใจกับคุณครูในการที่จะทำภารกิจการจัดการศึกษาของชาติไปสู่เป้าหมายที่ที่สำเร็จนั่นก็คือ ประเด็นที่ท่านได้กำหนดขึ้นมาซึ่ง TRUST ในในตัวพยัญชนะท่านก็ได้ให้ความหมายนะครับ ไว้เป็นตัวกำกับให้กับพวกเราอยู่แล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนได้ศึกษา